ต้องให้เมสันจัดการเห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหมห้าห้าโกวินวินนะโอ้ยเอาบอลไปเออยิงยิงเออนั่นแหละโอ้อได้ผลครับโอ้ยขอบคุณมากสุดหล่อแหมถ้าจะาของทีมมาดูคลิปนี้ก็ทักทายกันได้นะครับเอาไปครับเออลูกที่4ี่โอเคโอ้ยใจคนรักสักคนเลยนี สวัสดีครับทุกคนครับใครยังจํากันได้ไหมครับผมประมาณสักเนี่ยคลิปนี้3สัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นคลิปที่ผมไปเล่นอีเวนต์ยิง1ประตู3ประตูแล้วก็5ประตูนะครับแล้วผมก็ทำชาเลนจ์ตัวเองนะครับโดยการวัดใจเปลี่ยนชื่อทีมนะครับผมโดยบอกว่ายิงกันคนละ5ลูกนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ผลนะด่านหนึ่งเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราเล่นแค่แล้วก็ยิงแค่แมตซ์ลูกเดียวใช่ป่ะไอ้ด่าน2กับด่าน3เนี่ยคือยิง3ลูกกับ5ลูกนะครับผมก ก็ได้ผลนะครั้งก่อนได้ผลนะครับผมก็คือคู่ต่อสู้เอาด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนั้นนะครับผมนั่น EP 49นะครับสสัปดาห์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทํามุกนี้เหมือนเดิมนะครับดูสิว่าจะยังได้ผลอยู่หรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้โหพี่ทําไมไม่เล่นด้วยฝีมือตัวเองสบายสบายครับคืออีเวนต์เนี่ยผมจะบอกว่าผมเก็บมา3 ID แล้วนะคือเล่นแบบยิงเลยอ่ะ3 ID แล้วนะครับมันไม่ได้ยากอะไรยิง1ลูก3าลูก5ลูกถ้าแบบเล่นจริงๆก็ก็สบายนะฮ ไม่ได้โมโ้ไม่ได้อะไรนะครับทุกคนถ้าจะเล่นเอาแบบนั้นก็สบายนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาเล่นๆให้มันสนุกนิดนึงอ่ะมันให้มันมีอรรถรสนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอลองเหมือนเดิมนะวัดใจเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า3ไอเดียที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ยผมไม่เห็นผมยังไม่เจอใครที่แบบว่าปล่อยปล่อยให้ยิงกันเลยนะครับผมคือใส่กันเต็มที่3ไอเดียเลยนะก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะรอบนี้ไม่มีคนแบบใช้มุกแบบเอ่อยิงคนละลูกคนละลูกไม่มีแล้วเหรอเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาด่านแรกก่อนด่านแรกนี่เรายังไม่ นะยังไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อนะครับว่ายิงคนละ5ลูก5ลูกไม่ต้องคนระับเพราะว่ามันด่านนี้มันไม่ยากนะครับผมยิงแค่ลูกเดียวนะครับไปลุย a few moments later ไปไม่เปิดละย้อนปั่นลูกนี้เออโอ,อ้ต้องให้เมสันจัดการแหมเอาดิ อ่าบุกมาบุกมาบุกมาอ่าบุกมาบุกมาปล่อยจอยปล่อยจอยอ่าให้เขายิงลูกหนึ่งครับยิงลูกนึงถ้าถ้ายิงเข้าก็ยิงได้ไปเอ้าไม่ได้ทำไรแล้วยิงไปเอาให้ยิงให้ยิงยิงไปดิอ้าวจบเลย<อ>เพราะว่าอีเวนต์นี้คือไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้ไม่จำเป็นต้องเสมอก็ได้นะครับขอให้ททำประตูได้ด่านที่1 1ลูกเดือนที่2 3ลูกนะครับแล้วก็ด่านที่3 5ลูกนะครับผมโอเค ดาแ,แรกเรายังไม่ใช้มุกนะครับเพราะว่ามันยิงแค่ประตูเดียวนะครับมันไม่ได้ยากอะไรนะครับผมแต่ก็เกือบเหมือนกันนะมาได้ลูกนึงในช่วงท้ายเกมนะครับผมอ่ะโอเคผ่านดาแรกไปนะครับเดี๋ยวด่านที่2นะครับเราจะไปวัดใจฮะวัดใจเปลี่ยนชื่อเราเหมือนเดิมนะครับ <c oughs> เหมือนกับภาคที่แล้วเลยนะเหมือนกับภาคที่1เลยนะครับมาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ตรงนี้เลยนะอี i e ดิททีมเนมตรงนี้เลยนะครับ เราชื่อเหมือนเดิมนะ5 5 go win win โอเคเห็นหรือเปล่าโอเคนะ55 5, go win win นะครับผมมุกเดิมเหมือนกับภาค ep ที่1นะครับ ep แรกเอ้ยภาคสองภาคสองเออนี่ภาคสองนี่ภาคภาคหนึ่งเราสําเร็จนะครับภาคหนึ่งตอนที่เราทำเนี่ยเราทําแบบนี้เนี่ยก็ได้ผลนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องทําเข้าประตูตัวเองก่อนนะครับเราจะใช้มุกเดิมคือเราจะต้องทําเข้าประตูตัวเองก่อน5ลูกไปเลยวัดใจไปเลยนะครับดูซิว่าเขาจะให้เราหรือเปล่านะครับ A a few moments t l มาไม่รู้ว่าเขาเห็นชื่อเราหรือยังนะเมื่อกี้นี่ต้องเห็นชื่อเลยนะตอนจับคู่ถ้าถ้าสังเกตนะครับแต่บางคนเราก็ไปโทษเขาไม่ได้นะถ้าเกิดเขาไม่เล่นกันเรานะครับผมแต่ตอนจับชื่อนี่ต้องเห็นแล้วล่ะเห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหมห้าห้าโกวินวินนะคุณชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยเห็นชื่อไหมครับ เราจะให้เขายิงก่อนนะถ้าถ้าเกิดทําเข้าประตูตัวเองมันไม่นับนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงนะครับแล้วก็เอาประตูออกมาให้เขายิงนะครับผมให้เขารู้ว่าเราปล่อยนะครับมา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 ลูกที่หนึ่งมามาครับคุณเห็นชื่อผมไม่กี้เนี่ยมาที่ผมให้ยิงก่อนผมให้ยิงก่อนป้ายป้าปเอาไปโเอเคโอเคหนึ่งลูกแต่ว่ามันก็ดูไม่ออกว่าเราปล่อยนะเออดูอาจจะดูยากว่าเราปล่อยจอยนะครับมันต้องเอาประตูออกมานะ เออต้องเอาประตูออกมาเลี้ยงออกมาห้าห้าโกวินวินคุณเห็นไหมคุณเห็นข้อความไหมครับแต่บางคนเขาก็จะปั่นเรานะครับผมคือปล่อยให้ตูยิงเองกูก็ยอมอะไรเงี้ยนะโง่เองอะไรเงี้ยก็โทษเขาไม่ได้นะเอาไปเต้เขาไม่เอาละเอาไปเออปล่อยให้ยิงเขารู้ตัวไหมเนี่ยเออโอเครู้ตัวไหมรู้ตัวไหมให้ก่อนเลยห้าลูกเอามามามาเอาไปแย่งยังแย่งไม่ได้เลยเอาไปโอ้ยเอาบอลไป เออยิงยิงเออนั่นแหละสามลูกไปบุกไปอ๋อเขาส่งคืนแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากอ๋อได้ผลครับโอ้ยขอบคุณมากสุดหลอ่แอแหมถ้าเจ้าของที่มาดูคลิปนี้ก็ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้ขอบคุณมากครับสุดหลอ่อ เขาอาจจะต้องการแค่3ประตู2ประตูก็พอแล้วนะครับแต่เราต้องการ3ประตูนะ<อ>ให้ผมให้ผมขอผมอขอผมอขอบคุณมากครับโอ้โหปาล้องนี้ภูมิใจเหลือเกินเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ด่านไหนนะครับเขาน่าจะพอแล้วประตูหรือเขาอาจจะอยู่ด่านเดียวกับเราแต่ว่าเขายิงมาก่อนอันนี้แล้วนะครับเฮ้ยสุดหล่อขอบคุณมากเลยสุดหล่อโอ้ชิวๆเลย บางคนนะอาจจาะมาดูคลิปนี้แนละ้วทำไมไม่เล่นเองวะกระจอกว่ากากว่าอะไรเงี้ยนะผมเล่นเองมาสามไอดีเลยครับผมเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยฮะเราต้องหาอะไรทามันจะได้ไม่จําเจเนาะอันนี้เขาคิดว่าเราต้องการห้าลูกนะครับแล้วก็ยิงห้าลูกไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้จบมันจะได้จบเอา้ามันจะได้ครบเนะี่ยมันจะได้มันจะได้ครบตามที่เราตั้งชื่อไว้นะครับเขาอาจจะต้องการพอแล้ว คอลูกหนึ่งคอยลูกก็ได้จะได้จบจบจะได้แบบไม่ต้องแบบมีข้องใจว่าตั้งชื่อแบบอะไรมาโอเคขอบคุณมากครับสุดหลอ่อขอบคุณมากครับสุดหลอ่อน่ารักจิงเชียวคลิปก่อนเนี่ยที่ทําแบบนี้เนี่ยบางคนบอกว่าโอ้ผมทําตามพี่นะไม่เห็นฝั่งตรงข้ามเขาเล่นด้วยกับเราเลยหวานเจี๊ยบอยู่ในเต็ดนะครับผมใครเจ้าของทีมหวานเจี๊ยบอยู่ในเต็ดนะขอบคุณมากนะที่เล่นด้วยกันนะเล่นสนุกด้วยกันเสร็จแล้วเออวิน,ว,นวินครับวินวินอ่าห้าห้าโกวินวินครับวินทั้งคู่ ขอคุณคุณหวานเจี๊ยบยู่นเตตนะครับเราก็แหมรู้กันรู้กันนะครับถือว่าชาเลนต์นี้วัดใจคู่แข่งได้ประสบความสำเร็จนะครับผม55โกลวินวินครับสวยงามตามท้องเรื่องครับผมชาเลนต์ที่1นะฮะไปต่อเลยครับผมด่านที่2นะครับผมอันนี้ยิง5ลูกหละของแท้ของแท้5ลูกนะครับ A later few moments เห็นไหมเห็นไหมเห็นชื่อไหม 5-5โกวินวินครับอ่าเข้าใจไหมรู้เรื่องไหมรู้เรื่องกระเบื้องราวแต่เขาเขี่ยก่อนว่ะเขาเขี่ยก่อนเขาเกี่ยก่อนผมจะให้เขาไล่มายิงก่อนนะฮะเขาเขาบุกขึ้นมาอ่าผมจะผมจะให้เขายิงก่อนมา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 ไปไป ไปหนึ่งลูกไม่รู้ว่าเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่านะคนนี้รู้สึกว่ามีกลิ่นตุกตุว่าเขาอาจจะไม่เล่นด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราให้เขายิงก่อนหลูกอ่าถ้าเกิดเขาไม่เล่นด้วยก็เราไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขานะมามามาดิมา,มา,มาดิาดอบอลเออเราไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขานะครับเอาไปไปเออเอาไปรู้ตัวย,ยังรู้ตัวย,ยังบางทีเขาอาจจะไม่ได้สังเกตชื่อหรือสังเกตชื่อแล้วโอ้โหมโง่เองเลยเนี้ยให้ให้ใหยิงเองไรเงี้ยนะ เขาอาจจะไม่ปล่อยไม่ยอมเราก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เป็น,ก,ปนก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับเราจะไปด่าดเขาเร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 า,เราเลือกที่จะทําแบบนี้เองนะครับผมมาลูกที่สามมาลูกที่สามโอเคไปเอ้ยไม่เอาเรายอมที่จะให้เขาก่อนนะครับผมมามามาเอาไปเอาไปเขาไม่แย่งเลยอะต้องให้วิ่งมาหาดิเหรอยิง อ,อเขา,าพอแล้วเหรอเขาพอแล้วเหรออ๋อเขาพอแล้วเวเย้ยยอมไม่สลับกันเว้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้โหโเจอคนน่ารักอีกแล้วเจอคนน่ารักอีกแล้วซอนยิงโอ้ยเขาเจอคนน่ารักอีกแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่อคุณอะไรนะมีชื่อด้วยเมื่อกี้นี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอบา่าเหมือนจะ แบบเราสลับกันนะครับไม่ต้องหกคินกิตติเมกิตเตเม็นะครับผมกิตเตเม็นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้เจอคนน่ารักอีกแล้วเขาอาจจะพอแล้วก็ได้เขาอาจจะพอแล้วก็ได้ครับขอบคุณมากครับลูกที่สองเฮ้ยรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเอาลูกที่สองแล้วนะครับ ตาแล้วกออโโมหสลับกันสลับกันอารสลับกันมามามาเขาพอแล้วยังไม่รู้เราให้เขายิงต่อเราให้เขายิงต่อแต่เรายังไม่พอหรอกเราต้องการ5ลูกยิงยิงครับยิงครับแม่หาไปต้องแย่งจากประตูถึงยิงง่ายเออนั่นแหละเออบางทีเขาไม่เขาไม่เคยนะเขาไม่เคยเล่นเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับผมก็งงๆเหมือนกันว่าอะไรเราปล่อยให้ยิงเลยนี่นะ อ่สลับการลองสลับการลองสลับกันลสลับกันปนะเขายอมไม่เราสลับปะอ่ายอมยอมยอมครับโอเคยอมก็โอเคสามสามเออแบบนี้ก็แบบนี้ก็โอเคนะยอมคีคนละลูกคนละลูกอ่ะเออน่ารักจังเลยเจอคนน่ารักสองคนเลยครับผมไปโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งคืนประตูให้เอ,อ้ยจะมาหม่ง ต้องส่งกับเท้าเออ,เอ,เ,อเอาไปครับเอาไปครับเอาไปครับเออลูกที่สี่โอเคโอ้ยใจคุน่ารักส่งคนเลยโอ้ยสดใสโลกสดใสเหลือเกินขอบคุณมากนะครับรค,รรรคุณกิตเตอรเมดนะ,นะไปซอนอ้าวลำหน้าอีกโถรเราต้องการอีกสามลูกนะเฮ้ยเราต้องการอีกลูกวะสามดิ เอ้ยสองถูกแล้วเออต้องใจสองนะครับโอเคถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนใจกลางคันบอกว่าแกลงอันนี้เลยหมันไสอะไรอย่างนี้นะพอแล้วอะไรอย่างนี้นะยังหรอกมันยังไม่จบมันยังไม่จบนะใจดีต้องใจดีให้จบโอ้ยถ้าเอาถ้าเอาง่ายต้องเอาประตูออกมาไม่เป็นไรผมยิงได้ผมยิงได้ขอบคุณมากครับลูกที่สี่โอ้โหต้องให้ครบไอ้ครบห้าลูกแล้วใส่กันเลยใส่ให้นัวเลยนะฮะเออมาให้เขายิงเขายิง ให้เขาบุกไปให้เขาบุกไปอ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ายิงแล้วครับพี่ยิงแล้วครับพี่สองต้องอ่ะเอ่อยิงแล้วครับพี่ยิงแล้วครับเดนิสโอดีดเข้าไปเออโอ้หุณน่ารักจริงเลยครับติตเตอเมสขอบคุณมากครับขอบคุณอะไรเขายิงเราแล้วต้องอีกหนึ่งลูกนะครับคือจบบริบูรณนะ์ฮะกระเบื้องเล้าไปเลยจ้าโอ้ไม่หลุดว่ะเอออย่างนั้นแหละครับต้องส่งคืนประตูครับมันจะยิง,งง่ายหน่อยเอออาจจะไม่เคยทำแล้วแต่ทำบ่อย รบเออจะคนใจดีสองนัดเลยภันกิจแบบสิวๆมากคนนี้โอ้โหเออรอบก่อนภาคหนึ่งนะภาคหนึ่งเกมวัดใจภาคหนึ่งบอพอแล้วครับพอแล้วครับไม่ต้องเอาละเออมาเล่นกันสนุกสนุกดีกว่าเวลาที่เหลืออยู่มาใส่กันให้นัวดีกว่ามาใส่กันให้นัวดีกว่าครับเวลาที่เหลืออยู่มาเราบุกสองเราน่าจะบุกสองขีดใส่กันเลยนะกระชากกันเลยโอ้ยโยกครับช็อปเดี๋ยวเดี๋ยวหมดขึ้นแล้วหมดขึ้นเนี่ยเดี๋ยว่อยเล่นขึ้นหลัง เขาจิงคืงหลังทึ่งหลังโอ้เจอคนน่ารักสองนักติดเลยครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครไปลองเล่นแล้วฝั่งตรงข้ามเขาไม่เล่นด้วยก็อย่าไปด่าเขานะหรือว่าใครที่เจอคู่ต่อสู้มาเล่นกับเราแบบนี้นะครับผมก็จริงๆก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับแต่ก็นานๆมาทีก็เล่นกับเล่นกับเขาหน่อยเถอะเล่นกับฝั่งตรงข้ามหน่อยเถอะเนาะอย่าเล่นตัวเลยอย่าปั่นเลยใช่ปะ เออาราดูกันแล้วเวลาใส่กันแล้วตอนนี้นใส่กันแล้วมาเอเอจ้าดีอาร์ขึ้นมายิงเหมือนเดิมโยกไม่ไป <c oughs> จะห้ามกดยอมแพ้ห้ามกดออกนะครับไม่งั้นมันไม่นับนะฮะหมายถึงว่าฝั่งเราไม่นับแต่ฝั่งผู้ต่อสู้เขานับนะครับ ผมจะเอาเดคแออมายิงเอยออกมาไล่ดิแน่เอาด้มาด้มาเด้ไอ้ไม่ไม่พ้นว่ะไอ้พ้นีกว่าเอ้ลูกนี้จากเดคแย้ออไปเลยลิมเส้นตัดเข้าไหนบอลไม่ออกเวยไม่ออกตู้ด้วย ออกเว้ยอย่าไปเสียบเขาในดุลแดงโอเคขอบคุณคุณกิตตเมธนะครับผมถือว่าเจอผู้ชายน่ารักสองคนเลยอีเวนต์นี้นะสองด่านเลยนะครับผมรู้เรื่องนะครับรู้เรื่องก็ลองไปใช้กันดูนะครับลองไปตั้งกันดูนะฮะผมก็น่าจะเป็นคำที่เข้าใจง่ายๆแลวล่ะ55วิน55โกวินวินนะครับผมยิงกันคนละ5ประตูวินทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคู่คู่แข่งเขาไม่เล่นด้วยแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบ โอด่าเขาหรือว่าไปนู่นนี่นั่นเขานะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเล่นด้วยก็เล่นกับเขาหน่อยนะครับผมเกมจะอัปเดตแล้วนะครับอย่าไปแบบว่าปั่นกันเยอะเลยนะครับผม <laughs> อ่ะโอเคย้ำอีกทีหนึ่งนะทำไมผมไม่เก็บตามปกติทำไมไม่เล่นตามปกติด้วยฝีมือนะครับผมเก็บไปแล้วหลายไอเดียแล้วครับผมแบบเนี้ยเออแต่อันนี้มาลองเล่นแบบนี้นะครับเพื่อทำคอนเทนต์ทำคลิปสนุกๆน,นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราจะได้ไม่จําเจนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไว้เหมือนเดิมนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อทีมไว้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเผื่อลืมไปเล่นต่อนะครับโอเคนะครับสําหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะได้อีก50ทองที่ทรงคุณค่านะครับสําหรับไอดีไก่เนมานะครับนี่เป็น EP ที่57ใช่ไหมลืมบอกเนาะเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์เนมานะครับเป็นไอดีสายฟรีแบบ100%เลยนะครับโอเคครับประมาณนี้ลองไปใช้กันดูนะถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลก็อย่าด่าผมนะเจอกันคลิปต่อไปครับ EP ต่่ออไปปคคคครรรัััับบบลลินนนีีี้้ EP ากสสวด You got the retention, i leave an impression And take a redemption, just kill no discretion Your mind is a weapon, 11-11, it's time for progression I oh. could try to play it, but you're never gonna be